ก่อนหน้านะมีเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าพนักงานอ่ะหนี
ກົດລະບຽບຫັ້ນນະ ເພິ່ນຈະເຂັ້ມງວດເດີ້ ໜຶ່ງ ຫ້າມມືໄວ
สิบแปดเต็มเลย หรือว่ายังไม่ถึงสิบแปด
ເຕັມແລ້ວ
เอาเอาดีๆนะ สอนเพื่อให้คุณเป็นงาน
เป็นงานอาหาร
เราจะสอนพวกคุณเพื่อที่เราจะเอาพวกคุณไปขาย
อืม
ไปขายงานกับลูกค้าถูกไหม
อ่าครับผมก็วันนี้มีอ่าแรงงานนะครับแรงงานลาวนะครับ ที่จะส่งมอบให้นายจ้างนะครับผมนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปส่งมอบให้นายจ้างนะฮะทุกครั้งที่เราพาคนงานเข้ามานะฮะเราต้องพาคนงานมากินข้าวก่อนนะฮะ ทานข้าวอยู่ด้านหลังของเรานะฮะนี่คือเป็นบริการของเราที่จะดูแลแรงงานทุกคนนะครับ ตอนนี้แรงงานมาถึงแล้วเดี๋ยวพาคนงานไปกินข้าวในข้างในกันนะครับ ครับผมก็วันนี้เราได้รับภารกิจนะครับ ที่จะส่งพี่น้องแรงงานนะครับชาวลาวนะครับ เพื่อจะไปส่งให้นายจ้างนะครับ ผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าออฟฟิศของ ที ดับเบิลยู นะครับผมนะฮะเดี๋ยวสักพักเราจะพาพี่น้องทุกคนนะครับไปส่งให้นายจ้างถึงที่เลยนะครับ ผมไปกัน ไปกันไปกัน ตอนนี้เรามาถึงที่สำนักงานของผู้ประกอบการแล้วนะครับผมนะฮะ
คือน้ำอยากรู้เงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะสมมติว่าถ้าเด็กทำงานกับเราไม่ได้เพราะว่าจากของคราวที่แล้วอะค่ะ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้คือน้ำไม่ได้มาประสานงานเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้านะมีเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าพนักงานอะหนี
อืม
หนีด้วยหนึ่งแล้วก็ ทำงานไม่ตรงตามที่เรามอบหมายให้หนึ่งแล้วก็ อ่าคือพูดง่ายๆเขาดื้อด้วยเขาไม่ฟังเราเลยเขาฟังนะแต่เขาไม่ทำ
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคในแต่ว่าในช่วงเวลานี้กำลังที่คนงานเข้ามาเนี่ยก็เวลามีปัญหาเรื่องอะไรก็สามารถติดต่อหาผมได้ก็แจ้งในไลน์กลุ่มว่าโอเคถ้าคนนี้เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้น้องๆทุกคนได้ตลอดคือระยะเวลาสองปีสัญญาจ้างเราก็ยังดูแลกันนะครับว่าครับผมนะฮะถ้าคนไหนมีปัญหาแบบนี้เราก็ตักเตือนกันรอบสองรอบโอเคถ้าบริษัทไม่ไหวแล้วโอเคแล้วก็สามารถ
อ่าฮะ อ๋อโอเค
ส่งกลับนะครับ
ได้
อันนี้ก็ อ่าพี่เขาจากลาวเลยเขามาส่งให้ที่นี่นะครับเป็นว่า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณเดือนชื่อเดือนครับผม
ชื่อเดือน
ใช่ครับ
อ่าก็คืออยู่ในไลน์กลุ่มเหมือนกันเนาะ
อ่าเป็น เอ้ยยังครับคนนี้ก็อยู่ฝั่งลาวแต่ไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มแต่ไลน์กลุ่มก็มีผมอยู่คนเดียวนะครับผม
อ๋อ โอเค
นะครับอ่านี่ก็เป็นอ่าหน้าพาร์ทหน้าวีซ่าของคนงานนะครับวีซ่า mou สองปีนะครับผม
อือฮึ
ก็ตัวนี้จะเป็น อ่าใบตมหกของคนงานนะครับ ฉะนั้นก็ต้องเราก็ต้องนับอ่า เก้าสิบวันหลังจากที่คนงานเข้ามาเมื่อวานข้ามแดนมาเมื่อวานนับจากเมื่อวานถึง เก้าสิบวันก็รายงานตัวให้เขาสามสัญชาติที่เข้ามาทำงานนะครับทุกๆสามเดือนต้องรายงานตัวที่ตม
อ่าฮะ อ๋อคือเขาต้องไปรายงานตัวตลอด
นะครับผม ใช่ครับอ่าอันนี้อ่าถ้าคนงานไม่ไปไม่ได้นายจ้างก็สามารถทำให้ได้แล้วก็ทางทางทางคุณน้ำเนี่ยมีมีอะไรที่อยากคุยกับน้องไหมแบบ
เดือน
อ่าอะไรกฎระเบียบคร่าวๆอะไรเงี้ยก็ได้นะ
จริงอ่ะในแผนนะคะก็จะเป็นวันนี้ก็คือให้น้องรอที่นี่ก่อนเพื่อรีแลกซ์แล้วก็พักก่อนช่วงระหว่างนั้นพฤหัสศุกร์จะมีเจ้าหน้าที่
อืม ของ
เข้ามาอบรมน้องอีกทีหนึ่ง
โอเคได้
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่คือคุณหน่อยอะค่ะเขารับน้องจากที่พักแล้วก็มาที่นี่เพื่ออบรม
อ๋อครับ โอเคได้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้อง
เบื้องต้นประมาณเนี้ยก็อยู่ประมาณน้องก็จะฝึกงานอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอเค อืม
อืมแล้วหลังจากนั้นถึงจะเข้าที่ทำงานเพราะว่าที่ทำงานของบริษัทอะค่ะมันมีรับกฎระเบียบที่เข้มงวดพอสมควรสำหรับ
โอเค อืม
พนักงานที่มาจาก ต่างต่างต่างดาว
อ่าอ่าครับผมได้ครับ
นะกฎระเบียบมันเพิ่นจะเข้มงวดเด้อ
อืม
หนึ่ง ห้าม มือไว นะ
ครับ
ห้ามมือไวห้ามลักเครื่องลักของ นับแต่ว่าโอ้น้ำยาอย่างต่างมันบ่บ่ต้องเอาของคนออก
ขอบคุณครับ
ที่พักเลยบ่ออกจากบ่อนในเวียกห้ามจากของคนออกเนาะ เข้าใจติ เนาะทุกอย่างมันไปตามระเบียบเลยมันจะมีอ่าทำความสะอาดตามโรงแรม คอนโด ประมาณนั้น ได้เนาะ เป็นเก็บคือที่เงินเท่านั้นแหละถูหันถูนี่ เซ็ตหันเซ็ตนี่ แล้วก็ล้างห้องน้ำอย่างต่างแหละ ทุกอย่างเพิ่นจะมีขั้นตอนมีเพิ่นบอกสอนให้เบิดทุกอย่าง
จะมีคนมาสอนอืม
อืมสอน หนึ่ง เชื่อฟังเพิ่นอย่าขัดคำสั่ง เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังที่ไปซื้ออ่าบ่อนนอน พัดลม อยากให้แต่ละคนนั้น เนาะ พอจะได้ที่ เพราะมันสิมี
<laughs>
มีมาอีกทุกๆทุกๆเทื่อสิบคนสิบคนมาเลย
อ่าทุกเดือน อ่าจะมีมีพี่น้องของเราตามมาถ้าใครที่มีญาติพี่น้องเนี้ยก็สามารถบอกได้
พี่น้องมาอีก เออ บอกได้แล้วก็ติดต่อมาให้
แนะนำมา อืม
ได้เนาะ อันนี้มาสุดทะเบียนงวดทะเบียนเด้ ของสัญชาติลาว
<laughs>
เข้าใจดี เฮ็ดดี ขยัน เพิ่นก็สิเอาพวกเจ้าอันเป็นครูเป็นอาจารย์ฝึกผู้ที่มาต่อไปอีก
อืม อืม
พวกเจ้าจะได้ฝึกเขาเจ้าต่อไปอีกฝึกเรื่อยๆได้เนาะ ได้ติ
อืม
เอ่อทุกอย่างมันนอนอยู่ในกฎระเบียบของของเขาเจ้าเด้อ ได้บ่แล้วก็หลักๆแล้วว่าอ่าเพิ่นจะประเมินเดือนหนึงประเมินเทื่อนึงต่อคนว่าคนนั้นเฮ็ดได้บ่แล้วก็สมควรให้เงินขยันบ่เพิ่นที่ประเมินเราเบิดทุกคนเลย
ถ้าเราขยันก็ยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละ
เขาก็ได้เนาะอยู่ที่มีแต่พยายามขยันแล้วก็เก็บท้อน
ถ้า
เว้า
ถ้าเราขยันทำงานดีอ่ะอยู่ยาวๆอยู่เนี้ยเขาจะมีแบบว่าถ้าเรามาสองปีใช่ไหมครับสองปีเนี่ยวีซ่าหมดเขาจะต่อให้เราต่อต่อสองปีอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะแล้วก็อยู่สมมติว่าครบสี่ปีหมดจริงๆมันต้องส่งกลับบ้านแต่เขาก็ทำ
อยู่ยาวเลย
return ให้เรา
เรื่องกินเรื่องอยู่อ่าบ่บ่อยากให้เน้นเรื่องฟุ่มเฟือยอยากให้เน้นเรื่องประหยัดกินเพื่ออยู่กินเพื่อให้เวียกกินเพื่อหาเงินเราเพื่อเอาเงินกลับบ้าน
อืม
แม่น
ได้ติเนาะก็อยากให้ประหยัดอ่าเรื่องเครื่องสำอางอหย่างต่างตัวใดที่มันใช้แล้วเบิดแล้วก็จึงซื้อใหม่บ่แม่นว่าสิตัวใดที่เราเข้าร้านไปแล้วมันถูกแล้วก็อยากซื้อเอาซื้อเอาบ่ให้เฮ็ดเนาะเออนั่นน่ะอยากให้ประหยัดไว้ทุกคนสิ่งใดที่ประหยัดได้ก็ควรประหยัดสิ่งใดที่มันช่วยใช้ให้มันคุ้มค่าก็ใช้ให้มันคุ้มค่าบ่ให้ฟุ่มเฟือยแม่นบ่
เฮ็ดสวน เป็นสวนเฮ็ดไร่
ส่วน ส่วน
อ๋อมีใครเคยทำงานแม่บ้านแต่ปกติเราก็ทำงานบ้านกันอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ เพื่อนก็เฮ็ด อันโรงงาน
อันนี้มีไหมคะมี process ไหมว่าถ้าทางเราคือเรามา train เรามาสอนงานแล้วถ้าน้องเขาไม่ได้จริงๆเราสามารถที่จะ move กลับแล้วก็ส่งคนใหม่มาให้เราไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วตามในในระบบ mou เราก็มีแบบว่าสามเดือนเนาะสามเดือนแรกนะครับแต่ว่าในช่วงเนี้ยในช่วงแรกถ้าเราฝึกแล้วถ้าน้องแบบไม่ไหวจริงๆอ่าไม่ได้จริงๆเราก็เราก็พยายามหาคนเปลี่ยนให้นะครับผม
อ๋อค่ะ ไม่ได้ได้จริงๆอ๋อโอเคแล้วล็อตแล้วล็อตถัดไปนี้ก็จะเป็นทางนี้อีกใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เออล็อตที่สองประมาณเท่าไหร่อะ
สิบคนครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงหมด
เป็นผู้หญิงทั้งหมด
ครับผมตามที่คนเกแจ้งมานะครับ
อันนี้น้องเขาเอออายุตั้งแต่เท่าไหร่
สิบแปดขึ้น
อ๋อต้องสิบแปดขึ้นเนาะ
นะครับผม ใช่ใช่ครับเพราะตามกฎหมายตามไม่ไม่ได้มาอยู่แล้วครับ
มีใครสิบแปดที่มีใครสิบเก้ามั้งสิบเก้าเดียว
สิบเก้า มีใครสิบแปดไหมมีไหมไม่มี
มีไหม
อ่ะสิบแปด
เกือบปีสิบแปด
สิบแปดเต็มเลยหรือว่ายังไม่ถึงสิบแปด
เต็มแล้ว
เอาเอาดีๆนะ
เพราะว่าการเขาไม่สามารถที่จะออกโอเวอร์ให้ได้แต่ถ้าไม่ถึงสิบ
ถ้าถ้าไม่ถึงสิบแปดออกขอขอไม่ได้ครับอนุมัติไม่ได้สถานทูตสถานทูตที่ไทยฝั่งนู้นไม่สามารถออกได้
เออแล้วเดี๋ยวทางน้องเอิญเขาจะพาไปไหนนะคะ ต่อจากนี้แล้วไปทำอะไรต่อ
เห็นบอกว่าจะไปซื้อของแล้วก็พาไปที่พัก
อืมก็คือเนาะเขาจะต้องซื้อกางเกงนะคะ
ครับผม ครับผม
กางเกงเป็นสีดำเนาะ แล้วก็ รองเท้า รองเท้าก็จะเป็นสีดำจะเป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้แต่มันเราจะเน้นสีดำทั้งหมดแล้วก็เน็ต เน็ตใส่ผมเวลาอย่างเงี้ยเขาก้าวใส่ผมเรียบเคยเห็นไหมคะที่เป็นเน็ตตาข่ายคลุมข้างหลังอะ
อืม อ๋อ
เนาะอันนี้ก็คือเขาจะต้องใส่นะคะอันนี้เป็นเป็น basic เบื้องต้นแล้วก็ส่วนยูนิฟอร์มก็เดี๋ยวจะจะลองคุยไม่แน่ใจว่าทางนี้เขาจะจัดอะไรให้นะคะ
อ่า
แล้วก็หน้างานอาจจะมีการ move หรือการ train โดยระดับเบื้องต้นของเราก่อนว่า basic อย่างน้อยๆก็คือรู้เรื่องค่ารู้เรื่องอุปกรณ์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าใจว่า
อ่าฮะ
อาจจะ ไม่ได้เรียกเหมือนกันเพราะเรามีประสบการณ์ของเราก็คือก่อนหน้านี้เราก็นำมาแปด
ครับ
แปดคน
ครับผม
แต่เป็นแพ็คคู่ก็คือชายสี่หญิงสี่นะคะอุปกรณ์ทุกอย่างเขาจะเรียกไม่เหมือนกัน
อืม
นะคะเขาไม่ต้องเรียกไม่เหมือนกับแบบของคนไทย
อืม ครับผมอืม
เนาะ ทีนี้เวลาเวลาเราสั่งให้ไปหยิบแล้วคือเด็กเขาจะงงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยเบื้องต้นอาจจะมีการ
อ่าฮะฮะ
มีการ train หรือการอบรมที่ออฟฟิศเบื้องต้นอาจจะสักสองสามวันแล้วก็ส่งไปหน้างานส่งไปเรียนงานตาม site อะไรอย่างเงี้ยหรือก็อาจจะมีการ
อืม
train หรือการสอนที่นี่ดังนั้นนั่นหมายความว่ามันขึ้นอยู่กับตัวพวกเราพวกเราเองแล้วเนาะว่า
อืม
เราจะอยู่ที่นี่ได้หรือว่าทางนี้จะส่งกลับหรือจะเปลี่ยนตัวนะคะเพราะว่าเรามาทำงานเพื่ออยากอยากมีรายได้ส่งกลับบ้านถูกไหมคะนั่นหมายความว่าทุกคนต้องอดทนแล้วก็ต้องต้องเข้าใจว่าเรารับพวกคุณมาแล้วดังนั้นคือเราก็จะใช้ตาม
น่า อ่า อ่า
process ของเราอะนะคะไม่ใช่ว่าเราจะบังคับหรือขู่เข็นหรือทำทำโดยอะไรโดยพลการหรือมันไม่ดีแต่ว่าเราก็จะสอนเพื่อให้คุณเป็นงาน
ครับ ครับผม เป็นงานอาหารเข้าใจ
เราจะสอนพวกคุณเพื่อที่เราจะเอาพวกคุณไปขาย
อืม
ไปขายงานกับลูกค้าถูกไหมคะแต่ถ้าคุณแบบว่าคุณไม่ได้จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะไม่ถึงสามเดือนเพราะว่าเรามีระยะเวลาในการ
อืมอืม
train หรือการสอนงานอยู่แล้วนะคะดังนั้นคุณจะอยู่คุณจะอยู่หรือคุณ
อ่าฮะ
เจอ
จะ
จะค่ะจะ
อ่าอยู่ต่อที่นี่หรือจะต้องกลับบ้านนะคะอันนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเราเนาะเราเราให้โอกาสทุกคนที่เข้ามาเราเราก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาเราอยากให้พวกพวกเราให้ความร่วมมือกับพวกพี่
อ่าฮะ อืม
ให้เยอะแล้วก็ให้เต็มที่ให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะเอาพวกหนูไปลงตามหน้าไซต์เพื่อให้พวกหนูทำงานอยู่ในเมืองไทยได้ นะคะอันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยเนาะนะคะก็คืออย่างน้อยๆก็เดี๋ยวพี่เอิญเขาจะบอกว่าต้อง
อ่าฮะครับ
detail อะไร
ทำไมอ่าคร่าวๆเห็นเขาพี่เขาบอกว่าจะ ฝึกน่าจะอบรมประมาณเกือบอาทิตย์อะที่ที่ที่เขาทำงานอาทิตย์
ใช่ใช่ก็จะเดี๋ยวจะ basic เบื้องต้นอาจจะ organize orientation ออฟฟิศโดยเบื้องต้นอันนี้ไม่แน่ใจแล้วยังและต่อไปเขาจะส่งต่อมาจาก มาเป็นฝั่งพินนะคะแล้วเดี๋ยวพินก็จะมีอาจจะมีผู้ช่วยเข้ามา
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
train train เรื่องผ้าสี train เรื่องการล้างห้องน้ำ train อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเรามองว่าเราเคยทำงานบ้านมาแล้วเข้าใจได้แต่มันอาจจะต้องใส่ทักษะเพื่อให้เด็กเขาเป็นงานนิดนึง
ครับผม
โอเคเนาะขอบคุณมากยินดี
ครับผมครับ
ยินดีที่เรารู้จักและยินดีต้อนรับทุกคนสู่เมืองไทยนะคะ
นะฮะ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
เข้าใจเนาะ เข้าใจดี เออ
เข้าใจแต่พูดไม่ได้
พูดได้ดิทำไมจะพูดไม่ได้เออนี่เมื่อกี้ก็พูดเออ
คือยังได้เลยนี่
เมื่อกี้ก็พูดได้อยู่นี่อ้าว
เข้าใจเนาะใจดีใจดีแสง ใจเนาะ อืม
แรกๆเราอาจจะ นั่นแหละต้องเข้าใจเราการที่เราเคยอยู่บ้านนะครับเราเคยอยู่บ้านแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มันเป็นที่อะไรที่แปลกอยู่แล้วมันก็พื้นที่เรามันก็เหมือนกันนะฮะฉะนั้น เออผมเชื่อว่าการการทำการการงานบ้านเนี่ยมันไม่มันมันมีอะไรที่แตกต่างหรอกแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับเพราะว่าทุกคนมันไม่มีใครที่แบบเก่งมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วไม่มีใครเก่งแต่มาแต่เกิดฉะนั้นถ้าทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ผมว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้หมดเลยแหละอีกอย่างหนึ่งมันเป็นงานที่ เรียนรู้นิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันแค่แบบว่าการเพิ่มทักษะเพิ่มเติมเพราะว่าเราทำงานบ้านแต่อันนี้มันเหมือนเราที่โรงแรมอะไรเงี้ย
โรงแรม
สะอาดมากขึ้นแค่นั้น
มันยก ยกจาก
ยกระดับมากขึ้น
ยกระดับขึ้นมา
อ่า
เพื่อเราก้าวหน้าของเราไปต่อไปอีก
อืม ฉะนั้นเขาไม่ได้ว่าอยู่ดีให้เราไปทำปุ๊บอ้าวเรา
แม่
ทำเลยไม่ได้คือเขาต้องฝึกเราก่อน
ฝึกเอาก่อน
ฝึกเราอยู่แล้วนั้นมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้หรือว่าฝึกแค่ไหน นะครับผมเชื่อทุกคนทำได้อยู่แล้ว โอเคครับตอนนี้เราได้พาน้องๆได้มาอยู่ที่หอพักแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะเข้าไปที่หอพักนะครับแล้วไปดูกันว่าอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับของนายจ้างที่ได้จัดเตรียมให้น้องๆทุกคนด้วยนะครับผมจะมีพวก ชุด ที่นอนแล้วก็พวกพัดลมต่างๆนะครับผมนะฮะ
Yeah, hit me with that, hey, we need to talk. Goddamn, girl, can we get along? We always fighting over nothing. I'm gonna finish what you started.